หลังจากเยาวชนได้ผ่านกระบวนการเตรียมความพร้อมทางด้านความรู้และจิตใจแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาลงพื้นที่ในหมู่บ้าน เพื่อสำรวจข้อมูลชุมชน โดยกลุ่มอุทยานการเรียนรู้บ้านปางจำปี ดินแดนบนที่ราบระหว่างหุบเขาและเนินเขา ได้เปิดเส้นทางต้อนรับเยาวชนสำหรับการมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ รักษา พัฒนาฟื้นฟูผืนป่าด้วยรักและหวงแหน ที่สำคัญการนำหลักการทรงงานของในหลวง การระเบิดจากข้างในมาปรับใช้ เยาวชนจะเข้าใจหลักการนี้มากน้อยแค่ไหนติดตามชม
บางจำปีค่ะ
บางจำปี
เราจะไปเข้าป่าค่ะ เราไปคุยกับสัตว์ค่ะ
ก็ตื่นเต้นดีเนาะแบบไม่เคยเข้าป่าดูแบบเหมือนจะไปลำบากไม่รู้แต่ก็น่าสนุกดีอะไรอย่าง
ก็ตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นก็ต้องรอดูของจริงครับว่ามันจะเป็นยังไง สวัสดีครับ ก็มาถึงบ้านก็การปรับตัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ธรรมชาติก็สวยน่าจะปรับตัวไม่ยากครับ
บ้านสวยบ้านน่าอยู่คุณแม่ก็น่ารักดูใจดีค่ะ
ดูแบบแตกต่างจากที่หนูเคยไปอยู่มา ก็ชอบเพราะว่ามี ต้นน้ำลำธารด้วยใช่ไหมคะ
ที่เคยอยู่เป็นไงบ้าง
มันจะแบบ ไฮโซเกินไปอะ
อ๋อ ไฮโซ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดคันธาวิเวศนะครับ ก็มากราบไหว้หลวงพ่อก็ขอพรนะครับ ก็ที่วัดนี้ก็จะมีหลวงพ่อแค่รูปเดียวนะครับ ที่จำวัดอยู่ที่นี่ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปไหน
เก็บผักกูดค่ะ ไปให้แม่ปานีแกงค่ะ
เป็นอาหารเย็นของพวกเรา ไปครับไปเก็บผักกูดกัน ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณแม่ปานีแล้วก็คุณพ่อสมัยนะครับ
แม่ทำสวนกาแฟปลูกกาแฟแล้วก็สวนไร่ผสมผสาน
ทำหลาย ๆ อย่างรวมกันใช่ไหมครับ ก็จะได้ พึ่งพาตัวเองได้
แม่ยังเพาะต้นกาแฟเองอีกใช่ไหมคะเพราะว่าแม่
แม่เพาะเองเพราะว่าแม่ทำสวนเพราะว่าเขาจะได้ประหยัดต้นทุนไง
อ๋อจะมีสวนย่อมๆอยู่หลังบ้านใช่ไหม
สวนหลังบ้าน
ครับตอนนี้กำลังทำเห็ดผัดน้ำมันหอย แล้วก็ใส่ใบผักกูดนี่เดี๋ยวลองมาดูว่าใส่ผักกูดแล้วมันจะอร่อยไหม มันเหมือนน้ำอ่ะมันเหมือนน้ำอ่ะผสมน้ำมัน
ใช่ไหม
มันน้ำผสมน้ำมันหอยอ่ะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กิน เราก็ได้ลงมาสำรวจชุมชนเนาะก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตการทำอาชีพต่างๆ แล้วก็มีการกฎระเบียบมากมายเกี่ยวกับชุมชน
ที่นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้หรือที่เขาเรียกว่าวังปลาที่นี่ก็จะเป็นกฎเนาะออกกฎระเบียบเกี่ยวกับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า แล้วก็มีกฎระเบียบเกี่ยวกับการทิ้งขยะการจับปลาการจับสัตว์เนี้ยค่ะ แล้วก็อะไรนะที่นี่ทำอาชีพอะไร
ทำอาชีพเกษตรผสมผสานค่ะ ก็แต่ก่อนแบบปลูกแค่ปลูกข้าวค่ะทำนาแล้วแต่แล้วปัจจุบันนี้ก็แบบปลูก
ต้นกาแฟ
ต้นกาแฟเพิ่มขึ้นเพื่อจะมีรายได้แบบเพิ่มขึ้นนะคะ
ที่นี่เขาจะอาศัยการพึ่งพิงป่าเนาะหาของป่าอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่
ใช่
ส่วนหนึ่งที่เป็นเกษตรที่ร่วมกับโครงการหลวงในการที่จะทำอาชีพรายได้มากขึ้นอย่างพวกการปลูกคะน้าปลูกผักอิตาเลียนอย่างนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของชาวบ้านที่นี่ใช่
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตก เอ้ยไม่ใช่ นึกว่าจะไม่แก้นึกว่าจะ เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างครับ การพูดคุยเกี่ยวกับชาวบ้านการเปิดใจมันทำให้ตัวเองคิดว่าให้ได้มากกว่าที่เราเคยให้มาก่อนนะครับ
เราได้ทำอะไรมากขึ้นเราก็รู้ว่าตัวเราแบบว่ามีศักยภาพของเราแบบว่ามีแค่ไหนอะค่ะสามารถทำได้
เวลาเราทำกิจกรรมร่วมกันก็มีความอดทนแล้วก็สามัคคีกันเพิ่มขึ้นนะคะ
เราต้องแบบพัฒนาตัวเองก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ถึงจะแบบไปพัฒนาชุมชนได้ ถ้าตัวเองยังไม่พัฒนาเราจะไปสอนใครได้
อย่าปล่อยให้ป่าเสื่อมโทรมก่อนที่เราจะอนุรักษ์รักษาก็คือเราต้องรู้จักดูแลป่าไม้ตั้งแต่ต้นนะคะเพื่อที่จะให้ส่งผลในระยะยาวเพื่อที่จะแบบมีกินมีใช้รักน้ำรักป่า
เมื่อผ่านช่วงการลงพื้นที่ เยาวชนก็เข้าใจแล้วว่าต้องระเบิดจากข้างใน นั่นคือต้องมุ่งพัฒนาให้คนและครอบครัวในชุมชน มีสภาพพร้อมที่จะรับการพัฒนาเสียก่อน แล้วจึงค่อยออกมาสู่สังคมภายนอก
บ้านบางจำปี
ดินแดนแห่งสายน้ำอ้อมกอดของภูเขา หัวใจของธรรมชาติ เฮ้ อย่าลืมติดตามพวกเราในวันต่อไปด้วยนะคะ
พวกเรากำลังจะไปไหนกัน
เราจะไปสวนกาแฟ